แต่ละมื้อเจ้าหยุ่มน้ำอาบบ่ล่ะ
โดย
แต่ละมื้อหยุ่มน้ำอาบเนาะ
แม่น
อืมโดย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 เนาะทางเฮือนน้องแดงน้อยเนาะเพิ่นก็มีรังกะสีเข้ามาให้แล้วให้พี่น้องนี่นะป้าก็คือว่าสิหลายแผ่นเติบอยู่เนาะนางเนาะ
โดย
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศทางสาวไลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลพาเลาะคือเก่าให้พี่น้องเลยเนาะโดยคนอื่นก็สาวไลผากให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะโดยให้สาวไลขอมกขอบใจเนาะที่รับชมคลิปสาวไลแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดย ไปตอนนี้ทางสาวไลก็ได้เดินทางมาบ้านน้องแดงพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะคือว่าน้องแดงน้อยเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลยโดยมาเมื่อนี้กับป้าทางฝนตกเนาะฝนตกผ้าลงก็คือว่าน้ำอังคันไห้คันหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจังไดแน่ทางเฮือนซ่านน้องแดงเนาะหลังจากที่ฝนตกผ้าลงแล้วก็มีบ่อนอยู่บ่อนเซาหรือบ่เนาะมันบ่เปียกเบิดบ่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยเพราะว่าทางครอบครัวน้องหรือเฮือนน้องก็มีอยู่แต่มันก็ทรุดโทรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยโดยตอนนี้ทางสาวไล่กับสภาพพ่อแม่พี่น้องเขาไปทักทายสบายดีไปโอ้ไปร่มทั้งครอบครัวน้องแดงเพิ่นก่อนเนาะหลังจากที่ฝนตกพาลงเนี่ยเป็นจังไดทั้งเฮือนทั้งซ่านเพิ่นเนาะเปียกหรือบ่เปียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดยเนาะไปไปเบิ่งไปรับชมกันเนาะโดยเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนจักเพื่อนเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าคอนไฟคลุกกลัวอยู่เนาะโดยโดยอืมทางน้องแดงเพิ่นเฮ็ดกินหยังเด้เนาะหรือว่าอิหยังเนาะโดยอ่ะสบายดีลูกล่ะโดยโดยโอ้คือคอนไฟแต่เฮ็ดกินหยังอันนี้ฮะ
กินหยัง
หากระหนึ่งข้าวแล้วบ่โดยเนาะโอ้ทางคนก็คือไผจักเพิ่นเฮ็ดกินหยังเนาะพี่น้องลุกกลัวอยู่ก็คือคือไผหนึ่งข้าวแล้วบางอย่างนี่เนาะอืมโดยโดยยังหากอาบน้ำยาบ่ลูกโดยโดยเนาะอืมใช่ค่ะพ่อตัวเด้อ๋อพ่อเพิ่นไปเบียกบ่อืมโดยโดยโดยโอ้โดยโดยโดยเนาะเออเนาะก็คือว่าเจ้าไม้ใช้สะดุนี่เจ้าไม้ทางใดกันนี่นะมาแตลินอืมเจ้าคือว่าหาเก็บเหี่ยตองน้ำเอื้อยเจ้าสามหกของกลางเลินนี่เออว่าหาเก็บสะเอื้อยไปลูกไปโดยพุ่นน่ะเอื้อยจะเก็บเหี่ยสิไปอันถิ่มพุ่นน่ะอ่าน้องแดงสบายดีน้องละ
สบายดี
โอ้เก็บกวดขี้เหงื่อบ่ลูกนะ
โดย
โอ้โดยโดยเนาะก็คือว่ามันหกน้ำมันเดินเฮือนนี่เนาะนางเนาะ
แม่น
อืมเก็บกวดแล้วก็กองไว้ไปถิ่มบ่
โดย
อืมเจ้าสิกองไว้ใช้สละมันเปียกแม่นติ
กองอยู่พู้น
กอง กองทางนี้บ่
โดย
โอ้ไปซะไปอืมอ้าวน้องแดงมีหยังสานี่ไผเอามาให้นี่ลูก ลังกะซีนี่
เราก็บ่จำชื่อเพิ่นบ่ได้
คือว่า จำชื่อเพิ่นบ่ได้
โดย
ก็คือว่ามีเพิ่นมาซอยเดือแล้วบ่ล่ะนี่
โดย
อืมเนาะดีใจทั้งน้องแดงเพิ่นเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเริ่มซื้อลังกะซีมาให้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยว่าน้องล่ะเอาขี้เหงื่อไปถิ่มบ่อนเก่าเจ้าเพิ่นเนาะก็คือว่าน้องแดงก็ เป็นคนดุคนมันก็ขี้เหงื่อขี้ตองเพิ่นก็เก็บเพิ่นก็สิมาจูดบ่งนี้แหละน้องล่ะเนาะ อืมโดยโดยโดย โอ้ทางนี่ก็คือฝนตกฟ้าลงบ่เปียกหรือบ่นางเฮือนเจ้านั่นล่ะ
ก็เปียกอยู่
เปียกอยู่บ่
โดย
อืมโดยโดย ก็คือว่า ฝนตกแต่ละเทื่อนี่ก็คือเปียกแบบบ่มีบ่อนอยู่เลยบ่นาง
โดย
อืม แต่ละมื้อเจ้าหยุ่มน้ำอาบบ่ล่ะ
โดย
แต่ละมื้อหยุ่มน้ำอาบเนาะ
แม่น
อืมโดยโดยโดย ก็คือเจ้าหนุ่มหยุ่มน้ำอาบเจ้าก็อาบอยู่นี่เลยบ่
แม่น
ก็คือว่าคนกายทางที่เจ้าบ่อายบ่ซะนะ
ก็อาย
อายอยู่โอ้โดยโดย หากแต่เจ้าก็หยุ่มน้ำไว้รอค่ำๆจักหน่อยถึงอาบบ่
โดย
ให้มันมืดหูมืดตาก่อนเนาะ
โดย
โดยโดย โอ้หยุ่มเต็มเลยพี่น้องเลย คือว่าหยุ่มเต็มแล้วก็ตั้งไว้นี่ก่อนบ่
แม่น
แล้วก็รอค่ำแล้วก็สั่งอาบเนาะนางเนาะ
โดย
ไปไปคุยกันทางนั้นน้องละเพราะว่าทางนี้กับน้องเจ้าดินน้ำอยู่เนาะ โดย คือว่าฝนตกแล้วมีน้ำทั้งน้องเพิ่นก็ดินน้ำคลองข้างทางเนาะล่ะเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย ก็คือแบบเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็มีรังกะสีมามอบให้แล้วเนาะนางเนาะ
โดย
อืมโดยโดย มายืนคุยกันอยู่นี่แหละน้องไหล ก็แบบมีทางเพิ่นตอนนี้ก็ได้รังกะสีก็พากระจาดเนาะล่ะเนาะ โดย หากแต่ ถ้าแบบเพิ่นมีการช่วยเหลือเข้ามาน้องได้มั่งรังกะสีหรือว่างกระจาดอิหยังออกน้องก็เก็บไว้เด้อนางเด้อ
โดย โดย
ก็บ่พาถิ่มเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าสิเอาไปไว้ขังบ่อน้ำก๊อกเนาะขังบ่อน้ำก๊อกบ่อน้องอาบน้ำน่ะเนาะ
แม่น โดย
เพราะว่ามันใกล้แคมทาง
โดย
น้องอาบน้ำอาบหยังน้องก็สิอายขู่อายคนเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยโดย ใช่แต่ทั้งพ่อแม่เจ้าไปทางไหนล่ะ
พ่อละ เอ้ย แม่เลาไป กนมัน
ยังบ่ทันมาอยู่
โดย
อืมโดยเฮิงบ่เพิ่นสิมาล่ะลูก
ก็ สองมื้อบางเทื่อก็สามมื้อมันมาบางเทื่อก็สองมื้อ
อืมก็คือว่าไป
บางเทื่อก็มื้ออื่นบางเทื่อก็มื้อฮื้อ
ก็คือว่าไปได้สองสามมื้อแล้วยังบ่ได้มาอยู่เนาะ
โดยโดย
โดยก็คือว่าแม่ก็ได้ออกไปหาเงินข้างนอก
แม่น
โดยโดยเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย หากแต่เพิ่นได้เพิ่นมาเอาสังกะสีมาให้นี่เพิ่นได้บอกแล้วว่าเพิ่นเอามาให้จักแผ่นนะ ได้บอกบ่ป้าพาเอื้อยไปย่างเบิ่งอยู่ล่ะหลังกะสีเพิ่นน่ะมา
ก็สิบแปดแผ่นนี่วะ
บ่
โดย
โอ้
เราจำว่าได้ว่าสิบแปดแผ่น
ประมาณสิบแปดบ่
โดย
อืมถ้ามันยังบ่พออีหยังก็แบบเพิ่นค่อยมาให้อีกบ่หรือว่าได้นะ
โดยแม่น
โดยโดยเนาะทางเฮือนน้องแดงน้อยเนาะเพิ่นก็มีหลังกะสีเข้ามาให้แล้วให้พี่น้องนี่นะป้าก็คือว่าสิหลายแผ่นเติบอยู่เนาะนางเนาะ
โดย
โดยโดยอันยังอันนี้คือเฮ็ดต่อออกไปซี่ซะนางอันนี้อันบ่อนนอนนี่น่ะว่ายังบ่อนนอนแพ้นี่น่ะ
บ่นอนเฮาแต่ตอนเฮา
อืม
นอนแต่กี้พู้น
โอ้อันบ่อนเพิ่นเกาะกระเทิบออกมาบ่ต่ำนี่บ่อนนอนเจ้าตะกี้น่ะ
โดยโดย
อืมเอาเดี๋ยวนี้เจ้าบ่ได้นอนนี่บ่ซะ
บ่นอนใน
คือนอนในบัดนี้
โดยย้าน
ย้านก็คือว่ามันต่ำแน่เนาะ
แม่น
มันต่ำแน่แล้วก็อยู่ทางถนนแน่เนาะ
นอน
แคมทางถนนพร้อมก็คิดย้าน
โดย โดย
ย้านแน่น้องแดงน้อยเฮาก็เป็นผู้สาวเต็มโตเลย <laughs> หากแต่ว่าเสียที่แต่กระโตเจ้าน้อยซื่อเนาะ
แม่น โดย
อืมโดยโดยโดยน้องเป็นสาวแล้วหากแต่ว่าเราเป็นคนน้อยคนเตี้ยเนาะนางเนาะ
โดย
เบิ่งก็คือเด็กน้อยที่จริงอายุเจ้านี่จักปีได้ละ
สิบแปด
สิบแปดเลยเนาะ
โดย
โดยโดยอืมพี่น้องเอ้ยหากแต่ว่าทั้งเฮือนทั้งซ่านเจ้านี่ก็ฝนตกก็นี่มันเป็นจังไดล่ะเจ้าเครื่องเจ้าบ่เปียกเบิดหรอบ่
ก็ ก็เปียกเบิดคือกัน
เจ้าได้เก็บไว้อยู่บ่ซะนะ
เก็บไว้อยู่
อืมโดยโดยโดยเนาะหากตอนนี้ก็เริ่มมืดหูมืดตาแล้วพื้นไฟเจ้าก็บ่ได้มีบ่นะ
บ่
โอ้ขอพาเอื้อเขาย่างเขาเบิ่งทางเฮือนนี่ล่ะก็สาวไล่มาถ่ายบรรยากาศน้องมื้อนี้ก็คือว่าตอนชิมค่ำนี่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ก็คือว่าตอนแรกตอนหยังก็อยู่แบบมันมืดใช่บ่นะ
โดย
อยู่แบบมันมืดแบบซี่ได้เนาะโดยโดยโดยก็อันนี้ก็แบบคอนไผ่นี่ก็เยอะเนาะเจ้าก็จู้ไผ่อยู่ตารางที่มันก็บ่เปียกบ่ล่ะว่าฝนตก
ก็เปียกอยู่มันผ้ามา
เปียกอยู่แบบมันพระมาเนาะ
โดย
โดยโดยโดยอืมพี่น้องเอ้ยก็คือฝนตกก็นี่ก็แห้งเติบบ่ล่ะ
โดยแรงเติบ
แห้งอยู่พอสมควรเนาะ
โดย
โดยโดยตกแล้วกว่าน้ำให้หน้าเนาะล่ะเนาะแบบกว้างอยู่พุ่นน่ะพ่อพี่น้องเอ้ยพี่มายืนพี่ดูล่ะดูเนาะถ้าฝนตกแห้งที่จะไปหาก้านกบก้านเขียดไล่อยู่ว่าน้องเด็ก
ก็ได้อยู่ได้พอกิน
ได้พอกินเนาะ
โดย
โดยโดยโดยก็คือว่าไล่พออยู่พอกินเนาะน้องล่ะเนาะอืมโดยโดยก็ว่าเจ้าบ่ไปก็พ่อเจ้าบ่ไป
แม่น
โดยก็พ่อเจ้าไปเจ้าก็นอนอยู่กับน้องแน่เนาะ
โดย
นอนบ่มีฟืนมีไฟบัดค่ำแน่ก็คิดย้านอยู่บ่น้องเด้
ก็นอนผู้เดียวก็ย้าน นอนกับน้องก็บ่ปานใด
นอนกับน้องก็มีหมู่มีคู่นอนนำเนาะ
โดย
อืมโดยโดยบ่บักละเจ้านอนกับเอื้อยเจ้าน่ะเจ้าบ่ได้คิดย้านบ่ลูกคิดอยู่หากแต่ก็จำเป็นเนาะเพราะว่ามันเป็นเฮือนเฮาเนาะโดยโดยเนาะโดยก็มีแต่คำพ่อเจ้าไปก้านไปหยังเจ้าก็อยู่กับเอื้อยก็ระวังเด้อเด้อแบบมีหานี่ก็ก๊อกแก๊กกะ บ่ต้องออกมาส่องเด้อลูกเด้อย่านแบบว่าถือผู้บ่ดีหรือว่าคนบ่ดีเนาะนางเนาะหำเนาะ โดยโดยเด้อน้องแดงเด้อ
โดย โดย
เวลาพ่อไปก้านหรือว่าบ่มีคนอยู่นำกลางคืนเนาะน้องแดงมีคนมาแบบก๊อกแก๊กน้องแดงก็บ่ต้องออกมาส่องเด้อย่านแบบ
โดย
ถือผู้เขาบ่ใจบ่ดีเนาะ
โดย โดย
ก็ย่านแบบว่ามาแบบแกล้งน้องแดงหรือว่าเฮ็ดแนวบ่ดีกับน้องแดงเนาะ
โดย
โดยโดยว้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็คือว่าทางบ้านน้องแดงก็แบบอากาศก็อยากเย็นๆมื้อนี้เนาะน้องแดง
แม่น
<laughs> เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบมันก็แบบก็มันสิเย็นก็แบบฝนตกฟ้าลงก็แบบมีแต่น้ำแต่ในเนาะน้ำไร่นาเพิ่นใช้สนาเจ้าน่ะให้นายไข่นายค่าได้นะค่าคันเจ้ายืนนี่บ่
โดย สองสามไร่ โดย สองสามไร่
ป้าย่างไผเบิ่งบ่ฮอดไสล่ะอืมก็คือว่าเจ้าปลุกอันเฮือนอยู่นี่ก็แม่นไร่นาเจ้าแม่นบ่
โดย โอ๊ย
อ๋อโดยโดยเนาะใช้ค่าไรนาเจ้าลูก
ค่านี้แหละ
ค่าอันอันบ่อนกองขี้งัวเลาะมาพี่
แม่น
จักให้ได้ลูกนับเบิ่งจักให้
สามไร่
สามให้ใช้ให้อะไรให้อะไร
ไร่นี้กับไร่นี้
อ๋อให้นี่แล้วก็ให้นี่
โดย
แล้วก็ให้บ้องนี้
โดย แม่น
โอ้แล้วก็กับบอนจะพุกเฮือนใส่นี่เนาะ
แม่น
โดยโดยอ้าวเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้หลายปานใด
เวลาปานใดเนาะ
โดย
อืมโดยโดยหากแต่เจ้าอยู่คู่มือนี่ก็แบบเจ้าเฮ็ดหน้าสามให้นี่ก็เฮ็ดกับแม่เจ้าแน่เนาะ
โดย
แม่อันแม่จะอยู่นำคู่มือนี่แม่เลี้ยงบ่
แม่น
โอ้โดยโดยก็คือว่าแม่แม่เลี้ยงเนาะเพิ่นก็มาอยู่นำเจ้าได้จักปีแล้วล่ะ
ก็บ่ฮอดสี่ห้าปีดอก
ประมาณปีปลายเนาะโอ้โดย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 เพิ่นก็ฮักแพงเจ้าอยู่บ่นะ
แม่น ก็รักอยู่
โดยโดยก็คือว่าทั้งเพิ่นมีทั้งพ่อเจ้ากับเมียใหม่นี่มีลูกนำกันนะบ่
ยัง
ยังอืมเอาอันผู้น้อยๆนี่จ้ะผู้เอื้อยคุยนำกันนี่
อั่น เพิ่นมานำแม่เพิ่น
อ๋อก็คือว่าลูกลูกแม่ใหม่น่ะแบบเพิ่นมีลูกติดปะนำ
แม่น
อืมเดี๋ยวเพิ่นมาอยู่นำเจ้ากับน้องใหม่ผู้น้องน้องอันที่เมียใหม่ของพ่อเจ้านี่เนาะ
โดย
ก็ฮักแพงกันอยู่บ่บ่ได้ฮ้ายกันบ่
บ่
โอ้ก็แบบว่าฮักแพงแบบเข้าใจกันเนาะ
โดย
โดยโดยเฮ็ดกินยังมื้อนี้ตอนแรกมื้อนี้
คั่วไข่
คั่วไข่เฮ็ดได้บ่
โดย
เฮ็ดได้แล้วหากินข้าวเลย
ยัง
ยังรอกินพร้อมกันเนาะ
โดย
ก็คือว่าทางน้องเจ้าก็ไปเล่นน้ำเมื่อกี้นี่เนาะไปหาเล่นน้ำไปหาเล่นน้ำหมู่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาครบหน้าครบตาเนาะล่ะเนาะโดยเพราะว่าเขามาครบหน้าครบตาก็ได้สั่งกินข้าวพร้อมกันเนาะ
แม่น โดย
อิ่มหรือบ่อิ่มก็ขอให้กินพร้อมกันแล้วก็อิ่มบ่อิ่มมันเบิดก็อย่าเนาะล่ะเนาะ
โดย แม่น
อืมโดยโดย กินข้าวแต่ละมื้ออิ่มอยู่บ่นะ
อิ่ม
อิ่มเนาะโอ้หากอิ่มอยู่หากแต่กระโตก็อย่างน้อยเลยเนาะล่ะนะ <laughs> โดยแล้วก็คนน้อยสิแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นก็แบบคนมีพยาธิบ่ตะกี้บ่
โดยแม่น
เป็นพยาธิบ่อืมโดยโดยโดยแต่ตะกี้เป็นพยาธิหยังนางเจ้า
เป็นปอบ
เป็นปอดเนาะ
โดย
ไอแบบไอบ่
แม่น
อืมตอนนี้หายดีแล้ว
โดย
อืมโดยโดยเนาะ ป้ามาพี่น้องละเดี๋ยวให้เดี๋ยวชี้นะอืมโดยโดย อืมดีมุกดีใจน้ำน้องแดงเนาะที่เพิ่นก็มีการช่วยเหลือเข้ามาหาก็ได้รังกะสีมื้อนี้เนาะ
โดย
โดยถ้าแบบม้างอีหยังออกก็เก็บไว้เด้อนางเด้อรังกะสีเก่าอีหยังก็เด้อ
โดย
พอไว้แอมเฮ็ดบ่อนอาบน้ำอาบในเนาะ
โดย
โดยป้าใส่ทางนั้นก็เอื้อสิได้ขอตัวเมื่อหลายๆเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะโดยมีแต่ให้น้องแดงสู้ๆแล้วก็
โดย
การอยู่การนอนก็ให้ระมัดระวังเนาะ
โดย โดย
เวลาพ่อบ่อยู่กลางค่ำกลางคืนนั่นล่ะเด้อ
โดย
โดยป้าเอ้ยเมื่อได้สบายดีนะน้องล่ะ
สบายดี
โดย อ่ะเมื่อได้อบักหล่ะเด้อสบายดีนะลูกเด้อ เบิ่งเอื้อยจะเด้อลูกเด้อ โดยโดยเนาะ ป้าแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สไลด์ก็สิได้ขอตัวเมื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเห็นนี่แหละเนาะแต่ทางเฮือนซ่านน้องแดงก็มีการช่วยเหลือเข้ามาแบบต่อเนื่องพ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือว่ามีข่าวดีเข้ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะ มาดูก่อนนี่เห็นผากระจาดเนาะพอสไลด์มาดูนี่เห็นนางกะสีพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยอีกอย่างก็คำว่า ค่ำมืดกับทางเฮือนซ่านน้องก็บ่ค่อยมีพื้นมีไฟแน่เนาะ ทางครอบครัวน้องก็สิได้กินข้าวแต่เวียงแต่เว้นแล้วก็สิได้ เข้าบ่อนที่บ่อนนอนได้รับได้นอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้ากลางคืนนี่อย่างมากก็แบบพ่อเพิ่นบ่อยู่หรือไปก้านกบก้านเขียดหรือไปหาอยู่หากินกลางคืนน้องเพิ่นก็อยู่ นำกันสามคนเนาะ โดยเพิ่นก็ว่าอยากยังย้านกลัวอยู่เนี่ยเนาะแต่เฮ็ดจังไดได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่เพื่อนเพิ่นก็แคมทางเนาะ รถก็เที่ยว วิ่นอยู่พุ่นน่ะ โดย ถ้าเพิ่นอยากอาบน้ำอาบในก็อาบแบบค่ำๆแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้ำก๊อกเพิ่นก็แคมทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยคือเห็นเนี่ยเนาะ รถก็เที่ยวทางอยู่ตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีกอย่างทั้งโตน้องแดงก็เป็นสาวแล้วเนาะเพิ่นอาบน้ำอาบในก็อยากอายแน่เนาะ โดยเพิ่นก็อยาก ไล่ห้องน้ำก็แม่นอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ห้องน้ำแล้วก็ค่าบ่มีห้องน้ำก็คำเพิ่นได้ ม้างผ้ากระจาดเฮือนออกเนาะเพิ่นก็สิได้เอาผ้ากระจาดเฮือนอันเก่านี่ไปแอ้มบ่อน้ำก๊อก หรือว่าเฮ็ดคือห้องน้ำนั่นแหละเนาะแล้วก็สิได้ อาบน้ำแบบสบายๆเนาะสิบ่ได้อายผู้อายคนเนาะ โดยป้าตอนนี้ก็สไลด์สิได้ขอตัวเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยสไลด์ก็ขอมุกขอบใจที่รับชมคลิปสไลด์แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสไลด์ก็กล่าวคำว่าสบายดี